เอาชีวิตรอดบนดินแดนทะเลทรายและนี่คือเหล่าผู้ประสบภัยของเราในทริปนี้หมาชิบะ <laughs> ตามด้วยคาปิบาร่า
โอ้โอ้โอ้
และฮันแลนด์
สวัสดีครับผมอาร์ลิงบราวน์ฮอลันอาร์แลนด์ครับ
การรู้ฮาเล่นให้ดีเหรอวะ
หญิงสาวนิรนาม
ฮาเล่นเทสดีเว้ย
แล้วก็เด็กชายเทสดี
ครับพี่
ดูแลน้องเขาดีๆนะเห็นไหมน้องเขาร้องไห้แล้วเนี่ยและสุดท้ายคืออาหารสำรองไว้แดกยามฉุกเฉิน
เย้
เฟรนช์ฟราย
หิวหิวหิว
ก่อนโดนลุมกินโต๊ะจีนแล้วเป็นฟราย
สนใจคันนี้ไหมรถทริปต่างโลก
เราสามารถซื้อรถได้รถส่งคนไปต่างโลก 2,500 ฝาอ๋อก็ต้องเติมประมาณ750 Robux ชิว
ๆไปฟาร์มในเกมก็ได้
ปาร์ตี้พี่ต้องสะดวกสบายน้องอันนี้พี่เติมยาเลือดอันนี้วิ่งไว 20% พี่ซื้อหมดคือตาแรกผมกะผ่าน 20,000 โลเลย
ใส่สีเกาะไกงิผ่านเกาะไกงิผ่านอ่ะ
ได้น้อง
นี่เราไม่ต้องทำอะไรก็ได้
แต่ไม่ต้องห่วงในปาร์ตี้เราอ่ะมีผู้มีประสบการณ์ในการเดินทางอยู่1ตัวก็คือคุณคาปิบาร่า
ไป
ลุย
เดินทางทะเลทรายครั้งแรกของเรา
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มาแค่บ้านเกิดกูเว้ย
เอาเร็วๆนะครั้งแรกได้กี่เมตรเอาเท่านั้นเลย
เ
ดี๋ยวเพื่อนได้รู้จัก
ล้านเมตร
เหล่า player พรสวรรค์ที่รวมตัวกัน
พายุ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะกูอยู่ไหนเนี่ย
ประตูเปิดยังไงแล้วทำไมแขนกูยืดโอเค
เรากินผลโกโมโนโมโนเข้าไปหรือเปล่า
แขนกูยืดแขนกูยืดจริง
อ๋ออันนี้รถตู้ไปได้หลายคนรถนี้ที่ผมเติมมา599 Robux นี่หว่านี่ประกอบเลย
แล้วผมประกอบรถตู้ให้ครับ
เฮ้ยตกใจครับมีบาร่า
มึงหมาที่แบบมึงนั่งฮากับกูอีกเลย
และช่างซ่อมผมแม่งเป็นสัตว์เลี้ยง
ตัวเองมึงจะรู้เลยนะ ว่ามึงหามาก
บาท
มึงเล่นอะไรกันวะเนี่ยไอเด็กเปรต
มาช่วยกันซ่อมรถตู้แล้วทุกคน
บาร่าติดปีกรู้จักเปล่า
เฮ้ย
อาลาดิน
เฮ้ยปอบ
ลาเอ้ย
ไอ้กินปอ
มีบาร่าบินได้
ทำไมพี่บินได้อะ
ลองเล่นลองเล่นเปล่า
ลองเล่นเปล่า
ลองดู
เฮ้ย ทำไมกูใส่ยางไม่ได้วะ
มันใหญ่ไปพี่มันใหญ่ไป
อ๋อเออว่ะ
มันครึ่ง
คนละไซส์เลย
ไอ้ยิงกูอยู่ข้างบน
เฮ้ย อะไรวะน่ะ โป หมาโป
พี่กิตเราขโมยถังน้ำมันแล้วพี่
AK ทอง99 Robux ประหยัดประหยัด
ขอ
มาแล้วครับไปไอหมาที่บ้านไปทำรถไปทำรถ
เติมสีดำเนาะ
เราเก็บใส่กระเป๋าได้
มึงดิ
พี่กาย
ว่าไงครับ
ปืนยิงผมเริ่มไม่ลดนะแต่ผมตีนี้เริ่มแล้วนะ
เอาแล้วมึงตีกูทำไม จะมาจากนี่เลยเฮ้ยเรามีกันกี่คน7คนรวมผมมาเลยเลขเข้ามาคนละกระบอก
เดี๋ยวดู
ไป เอเคเขาคนละกระบอกเว้ยมาเลยช้อปปิ้ง
เติมน้ำมันเลยพี่ทำอะไรกันเนี่ยมาเติมน้ำมันก่อนโอ้
หยิบไปเลยครับน้องๆเฮ้ยพันแรก <laughs> มุมเมื่อกี้แม่งโคตรฮาทุกคนไอ้
ไหน
ไม่รู้คันแรกกำลังซ่อมรถอ่ะภาพแม่งฮาจัดรถแม่งดูไปไม่ได้ไกลเลยเอาจริงนะ
มันน่าจะไปได้เนี่ยแหละหน้าปากซอยเนี่ยอันนี้ได้อยู่
เฮ้ยประตูเฮ้ยแขนกูยาวจัด
โกโมโนโมโน
โคตรจะลูฟี่กีนี่ไม่ช่วยเพื่อนอ่ะมานั่งรอตุยเจี๊ยอยู่บนรถเลยเนี่ย
เปล่ามาทำไมพี่พวกพี่ไม่ล้างรถกันเหรอ
มันล้างได้เหรอพี่ก็ว่าอยู่ว่าต้องขับรถสนิมนี่จริงเหรอ
พี่กายนี่ไงขัดถู
อะไรอะถูอะไรของมึงอ่ะ
นี่เหรอ
เนี่ยขัดรถ
เฮ้ยโอเคดูดีดูดี
เฮ้ยพร้อมอย่างนี้ไปได้ไกล
ไปเลยขึ้นมาลุย
ไม่รู้อ่ะ
มันนั่งหน้ากันเหรอจ๊ะ
ไปนั่ง
เอาปืนมานะ
นั่งแล้ว
ไออาหารสำรองเนี่ยไปปะเนี่ย
เออไอเฟรนช์ฟรายเลยดิ
เฮ้ยค่ะมึง
ขอลงหน้าไปก่อนนะครับขอลงหน้าไปก่อนนะครับ
เย้
เย้ติดเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
โอเค
เป็นฮายะ
รถไม่ยังหา
เป็นฮายะ
รอกูด้วย
รถไม่ยังหา
ก่อนเราจะประกอบรถได้ตะวันตกดินแล้ว
มองไม่เห็น
ตามมาน้องไอ้น้องไอ้คันแดงอ่ะคันแดง
แล้วรถกายแม่งมีเหล็กอยู่ลอยอยู่ไปด้วย
เลยกายมีเหล็กอยู่ในรถด้วย
เป็นยังไงวะอยากเห็นมุมกล้องมันวะ
รถลากเหล็ก
รถกูยังแรงโอ้โหแป๊บเดียว200 เมตรแต่เซลกินบอกว่าแมปนี้เล่นยากอ่ะแป๊บเดียวก็300 เมตรแล้วนะ
ไอ้กินรอด้วยโอ้โหรถแจ๊บแม่งเพิ่งไปได้200 เมตรเอง
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราก็แซงแจ๊บแค่ตาเร่งมันช้า
อ๋อ
เฮ้ยทำไมไฟไหม้ควันไหม้ควัน
เฮ้ยพี่ควันไหม้ควันไหม้
พี่ต้องจอดไหม
ไปต่อก็ได้พี่
โอเคเป้าหมายไม่พุ่งชนว่าเกิดอะไรขึ้นกูจะไม่หยุด
ดูแจ๊บดูรถ
แซงเลยแซง
เบรกอีกโอ้โหน้องขับช้าอยู่เลนซ้ายดิน้อง
เอ้ยมันเสียงเครื่องยนต์ดับไปแล้ว
อ้าว
ผมรู้สึกว่ารถดับวะ
รถ
เดี๋ยวผมดูให้พี่ผมดูให้
กูเผลอดับรถกูเผลอดับรถ
อ้าว
เอา
อะไร
พี่ก็รถ
ยี่ว่าเราตายกันหมดเลยว่ามีคนขับแบบเนี้ย
ไม่ตายกูเล่นมุกไม่มีครั้งที่สองหรอก
มีครั้งที่สองนะ
ไม่มีคนตกรถ
อ้าวจริงไหมเนี่ยไอ้แม่งแล้วไม่ร้องใจเลย
ร้องไม่ได้ยิน
เฮ้ยกูเร่งไม่ขึ้นหรือเปล่าวะ
กูกลับไปรับเพื่อนก่อน
ไม่ขึ้นพี่ผมมาอยู่
รับผู้โดยสารหน่อยครับ
มาเลยน้องชาย
ไอ้เหล็กนั่นมันยังติดอยู่เลยนะดูดิ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกูก็จะไม่จอดเฮ้ยว่าเกิดอะไรขึ้นกูก็จะไม่จอดรถกูควันขึ้นหรอคันนั้นกูไปด้วยได้ปะ
ดูนี่ทิ้งใหญ่เลยขับเลยทิ้งเลย
ไปด้วยกันดิ
พี่กายได้ขับแล้วเครื่องมันดับเองไหมพี่
ดับเองมา3 รอบแล้วน้อง
นั่นแหละครับหม้อน้ำไหม
งั้นเราต้องไปไกลสุดเท่าที่จะไปได้ตอนนี้กูได้ achievement เหรียญตาขับมา1,000 เมตรแล้วเว้ย
1,000 เมตร
ใจตัวเอง
ไปได้เหมือนกันเว้ย
เชี่ยตกใจ พายุทราย
พายุ
แล้วช็อตเมื่อกี้
พายุ
น้องเซมวัยรุ่นแท้ดีแม่งโผล่มากูนึกว่า jump scare เกมนี้เนี่ยผมบอกไม่มี jump scare
พี่กายผมมีอะไรจะบอก
ว่าไงน้องชาย
ใครประกอบรถ เขาไม่เอาหม้อน้ำใส่อ่ะ
ใช่อ่ะ
โอเคถึงเวลาสละยาในรถตู้นี่แล้วไปคันนี้กัน6 คน
รถไม่มีหม้อน้ำ
พวกเรา
มีวิทยุไหม
เริ่มต้นคันนี้เฮ้ยขับได้ไงวะเซม
มันขับได้พี่แต่เครื่องมันจะดับขับได้ปกติเลย
เราไปให้ไกลที่สุดพี่กายเราต้องไปให้ไกลที่สุด
จริงน้องขึ้นรถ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 
ปกติ
ลุยพวกเรา
เฮ้ยตอนนี้จะตายแล้วต้องกินโดยด่วน
ไปเว้ย ไปเว้ย
บ๊ายบายพี่เวอร์พี่เวอร์บ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ย
พายุพายุ
ไม่รอพี่เวอร์เหรอ
พายุทรายพี่เวิร์ดมาแล้วพายุทรายมา
เหยียดรถเรา130แล้วว่ะ
โคตรแรงรถเราโคตรแรง
พี่เวิร์ดพี่เวิร์ดเจอกันแมคโดนัลล์
ตัวแมคโดนัลล์โอ้ยแวะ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 กินเจอร้านแวะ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  เลยความ
กูตีลังกา แย่แล้วใจเย็นรถกูตีลังกา
ใช่อ่ะน้องเดี๋ยวพี่ไปช่วยเฮ้ย
กินเราต้องกินก่อนเราจะตายเราต้องกินก่อน
เรา
กูหิวข้าวกูหิวข้าว
มาไกลจังวะ
เป็นไฟเป็นไฟเป็นไฟแดกเป็นไฟ
เปิดดิ
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยดึงแบกเขาไม่ได้แบกมือดึงแบกมือสวยเป็นไฟ
ใครวะ
เจอใครเนี่ย
เฮ้ยไอ้ซอมบี้มันไม่มีของกินแล้วมันมีซอมบี้ด้วยช่วยด้วยมันไม่มีของกิน
ไม่เป็นไรน้องพี่กำลังหยิบปืน AK ทองคำมาอยู่
แกปูนมาส่งแกปูนมาส่ง
กินเฮ้ยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล งามเฮ้ยใครแย่งกูกินอ่ะ
อังกูอังกู
แบ่งเพื่อนแดกบ้าง
ไอ้คาปิบาร่ามันเอาไปอ่ะ
พี่ผมจะตายแล้วพี่
คาปิบาร่ามาแย่งกู
พี่กายลงมาหน่อยครับผมจะเอาเครื่องที่แรงใส่ให้
เคช่างแอร์เก่าเว้ยเอ้ยช่างยนต์
ผมไม่เล็กนะครับ
เฮ้ยเราควรกลับไปรับพี่เวิร์นะเว้ยคนทั้งคนเราทิ้งเขาไปได้ไงเป็นผู้หญิงคนเดียวในตี้เลยพี่เวิร์เจอกันแมคโดนัลล์
ตัวแมคโดนัลล์
เฮ้ยรถลอยได้
ไอ้ไงเนี่ย รถกูเป็นอะไรอีกแล้ว
เอากล่องไม่ได้
อะไรวะเนี่ยรถกูเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยหมุนหมุน
ได้
กายรถรีบไป
อะไรวะเนี่ยทำไมรถเป็นอย่างเงี้ย
แล้วหมานั่งรถคิวเลยสัตว์
ตอนนี้รถของพวกเราได้เป็นแล้วก็ไม่รู้ฮะ
ทำไมรถเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยแสงแดดแสงเฮ้ยแสงแดด
น้ำแตกพี่น้ำแตก
น้ำแตกทำไงอะทำไง
โอ้ย ร้อนบังบังบัง
ตายแน่เลย
พี่ผมลองให้
เพื่อนแล้ว
ตาย
ไปกิจเราลองสตาร์ทรถ
นี่เราขับไปเฉยๆ
เฮ้ยติดแล้วเว้ย
ได้
กิจลองชนคันนี้ได้กิจเผื่อมันกลับมาได้
ชนจากอีกฝั่งไหม
มาเลย
ไปเลยมองเลย
เอาไงตัวนี้เลยลายนี้เลยนะ
มองเลยลายนี้เลยมันจะตลบกลับมาไปแล้วโก้โก้
โอ้ ปังโอ้
ใครอยู่ไหมเดี๋ยวผมโทรสั่งอาหารให้นะทุกคนกดแก๊ปมาแล้ว
ลบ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 ไปน้อง
ๆแล้วแขนกูยืดค้างไว้เนี่ย
ปั๊ม
ไม่มีกระทบเลย
รถปัญญาอ่อน
มาแล้วมาแล้ว เอามึงรับกูไปด้วยได้ไหมกูไม่อยากเดินแล้ว
ไม่ขยับเลยกินกาย
อ้าวพี่ใช่พี่กิต
ไอ้เป็นไฟมึงจอดดิ
ผมไม่ได้ขับรถมันไหล
รถไหลพี่รถไหล
ไม่ใช่เบรกมือ
แล้วมึงไม่
ประตูหลุดอีกโอ้
เอารถไหล
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย ไล่
ไอ้เหี้ย ไอ้รถทรยศไอ้กาย
รถไหล มันคือรถไหลพี่
ไอ้โง่
รถทรยศ
ดูไล่คุยเลยเฮียอะไรวะเนี่ย
ไฟโง่ กูจะอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะเป็นไฟเป็นคนขับรถและแม่งรถไหลแทนที่แม่งจะดึงเบรกมือขึ้นแม่งลงจากรถ ไอ้
น้องรถไรรถไร
โอเคเดี๋ยวตอนนี้ JR ไปเอารถที่มันเผลอปล่อยไหลกลับมานะทุกคนแล้วเราจะขับกลับไปจุดเริ่มต้นแล้วก็ประกอบรถเพิ่มอีกคันหนึ่งแล้วเราจะไปด้วยกันใหม่เพราะไอ้รถตู้นี่แม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้
ไอ้คันนั้นหยุดแล้วไอ้คันนั้นหยุดแล้วผมวิ่งไปอยู่จะถึง
ใช่เหรอ
ผมวิ่งไปอยู่หยุดแล้ว
โคตรโง่เลย
อ๋อเห็นรถแล้วพี่ไม่ถอยหลังมารับผมหน่อย
มาแล้วมาแล้วเอ้ยกูได้รถแล้วไอ้กีดยูฮู หมาชิบะก็มีประโยชน์ที่สุดเว้ย
ส่วนอาหารสำรองอ่ะมึงรอวันโดนแดกอย่างเดียวนะเชื่อกู ประโยชน์ของมึงอ่ะ
ดูดิดูดิไอ้ตัวปัญหาไอ้ตัวปัญหาต้องรับไหมไอ้ต้องรับไหม
ไม่ต้องรับปล่อยแห้งเหี่ยวตายกลางทะเลทราย เป็นไฟเหี่ยว
อย่าใครดูรถตู้ดิ
เฮ้ย
ไอ้ดูรถตู้ดิ
ผมผลักเองผมผลักเอง
ไอ้กูมาแล้วกูเห็นพวกมึงแล้ว เฮ้ยกูตายกูตาย กูตาย
เดี๋ยวบอกแล้วมันมีสี่รอบ
ไอ้เหี้ย
มันมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้
เฮ้ยพี่กิตผมลอยได้พี่ผมลอยได้พี่
เอ้าเหี้ยรถไอ้กายรถเรือมาดูเลย
พี่ช่วยด้วย
พี่กายพี่กายพี่กาย
กายรถเรือ
กูไม่อยากเล่น
พี่กายพี่กายขึ้นมาผมเจอทางออกแล้ว
รถเรือเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ทางออกแล้ว
ไหนทางออกน้อง
นี่ไง
ตามรถตู้ไม่ทันนะแม่งไปโคตรเร็วเลย
รถตู้ไปไหนแล้ววะ
กูไม่อยากเล่นแล้ว
พอไหมพี่กิต
เล่นเกมอะไรอยู่วะเนี่ย
พี่เคยเล่นเกมไหนแล้วแบบน่าสมเพชเท่าเกมนี้ปะ
ไอประสบการณ์การออกทริปทะเลทรายครั้งแรกของกู
เป็นครั้งแรกที่อุบาทมากไอ้การร้อยอย่างถาโถมเข้ามา
อุบาทจริง
มึงลงมาเดินหน่อยวนมันเบเบเลย
เฮ้ยเจ๊เจอรถแดงแล้ว
แจ๊บกลับมารับเพชรแล้วก็ไปซ่อมรถแล้วมาด้วยกันเดี๋ยวพวกกู4คนรอนี่ส่วนพวกเราไม่ต้องกลัวอดตายนะเดี๋ยวกู airdrop ให้
ทำไมประตูมันหายไปข้างหนึ่งวะไอ้รถแดงเนี่ย
มึงให้มันหยุดหมุนนี่กู airdrop ไม่ได้ จะมืดแล้วพวกเรา
พี่อันนี้ฟ้าผ่าพี่
แล้วกูต้องทำยังไงกูต้องไปอยู่ในบ้านใช่ไหม
เฮ้ยพี่แจ๊บพี่แจ๊บพี่แจ๊บรอด้วยพี่แจ๊บพี่แจ๊บพี่แจ๊บรอด้วยพี่แจ๊บพี่แจ๊บ
อยู่ในรถได้ป่ะอยู่ในรถได้ป่ะ
พี่แจ๊บพี่ขับ
อยู่ในรถครับนี่ไงนี่ไงอยู่ในรถนี่ไง
มองไม่เห็นยาเลย
โอเค
แจ๊บรอกูด้วยแจ๊บเราต้องกลับไปอู่เราต้องกลับไปอู่
ไม่นี่มีบ้านอยู่มีบ้านเราบะมีอุ้ยบ้านมีบ้านเราภัยอยู่เดินมาตรงนี้เดินมาตรงนี้โอเคมีบ้านมีบ้านอันนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดของแท้เลยเนี่ยเอาชีวิตรอดของแท้
ไปเลยไปเลย
เราไม่ได้เอาชีวิตรอดจากอะไรทรายทุกคนเราเอาชีวิตรอดจากเฟรนช์ฟรายฟ้าสงบแล้วฟ้าสงบแล้วโอเครีบกลับมานะเว้ยพวกนั้นน่ะพวกกูรออยู่
จะถึงแล้วถึงแล้วถึงจุดเริ่มต้นละขับไป1,000 กว่าเมตรต้องมาเริ่มใหม่
เฮ้ยเฮ้ยรถตู้กลับมาแล้ว
เฮ้ย
เบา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 
พี่กายเฮ้ยสวย
รถตู้กลับมาได้แล้ว ความพยายามของหญิงสาว
ได้แล้วเว้ย
พี่แจ๊บเราซ่อมรถคันนี้ให้เสร็จกันแล้วเราจะไปหาเพื่อนๆ
เฮ้ยสตาร์ทได้เฮ้ยไปได้
โอเคไปจุดเริ่มต้นเลยพี่
เราจะเอารถตู้กลับจุดเริ่มต้นกันโอเคกลับไปประกอบรถจุดเริ่มต้นเว้ยไม่ไปไหนสักทีมึงมาที่เราไปหนีเพราะอะไรเพราะมึง
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
มันอะทิ้งรถให้ปล่อยรถไหลหันแล้วทำอะไร
โอเคเรากลับมาจุดเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งทุกคน
อย่าหยิบถังเหลืองนะพี่อย่านะ
โอ้โหหอยิ่งห้าแบบนี้ยิ่งอยากลองเลยว่ะไป
ก็ลองดูพี่
ไอ้ตัวเขียว
ดูจะขับรถนะ
ผมเตือนแล้วนะพี่ผมเตือนแล้วนะ
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าอาหารฉุกเฉิน
เฮ้ยอย่าไปอยู่ใกล้มันนะอย่าไปอยู่ใกล้มันไกลมันติดเชื้ออี
ดูหน้าเขียวเลยหน้าเขียวเลย
กายแล้วมันตัวผมเขียวอ่ะ
มึงชอบไม่ได้หรอไอ้หัวเขียว
อย่าไปอยู่ใกล้มันนะกายระวัง
พี่กายช่วยด้วย
ป้าสักที
มาคันนี้คนหนึ่งครับหรือว่าจะให้พี่ขับไปคนเดียว
รอจนหิวโซมแล้วน่ะ
ใครเอาออยมาเติมในแทงน้ำ
อีกแล้ว
ไอเจอาร์เติมมาดิ
ยุ่งผมไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นเลย
ไม่กูเห็นมึงเติมอยู่มึงเอาออยมาเติมคันเติมข้างหน้า
ไอ้ที่เติมผิดเนี่ยมีมึงอยู่คนเดียวในตี้นะเนี่ยไอ้อุปสรรคของเกมเนี่ยคือมึง
ไอเศษอาหารเลย
ทุกคนฟังไว้นะครับอย่าไปฟังครับคนที่ทำอ่ะมักเป็นคนผิดเสมอ
เออไง FC มารอเราอยู่2คนว่ะ
เดินรถมาเลย
ครับและในที่สุดเราก็กลับมาได้แล้วด้วยรถ2คันของเรา
ไปเว้ยดึงแบกมือแล้วเราพร้อมออกรถกันแล้วกัปตัน
ไปตามมานะคาปิบาร่าในที่สุดเราก็ได้เดินทางกันต่อที่ทุกคนหลังจากที่รอมาโคตรนาน
30 นาทีที่แล้วเราอยู่ที่ 2,000 โลผ่านมา1ชั่วโมงเราอยู่ที่ 1,500 เมตร
ได้เล่นต่อสักทีเอ้ยโอ้โหซากรถตู้
เฮ้ยข้างหลังตามมาแล้วเว้ยข้างหลังอย่างเร็วอะ
รถพี่แรงอะ ดูดิกิดข้างหน้าแม่งมีน้ำเขียวๆพุ่งออกมาด้วยเห็นปะ
ทำไมวะใครแดกเป๊ปซี่วะ
นั่นแหละครับเรื่องครั้งแรกของชิบหายก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับผมแบบเรียวๆเกมแรกครับผมคนที่เคยเล่นมาแล้วก็จะมีแค่กิตงายกับวัยรุ่นเทสดีนะครับผมพวกเราจะเอาชีวิตรอดในแดนทะเลทรายได้หรือไม่และจะมีชีวิตรอดไปทั้ง7คนหรือเปล่าโปรดติดตามชมกันครับ